สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตก
วิ่งเลย
เอาจานเล็กก็ทำอะไร
มาเอาทรายพี่
ไหนใส่ เอาแล้วรถ กำลังจะลงจะขึ้นนี่
กำลังลงเลยเพิ่งมาถึง
เข้ามาจากไหน
มาจากปตท.สังขะ
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ
ภูเก็ตพี่
มาดูอาจารย์อาร์ตครับมาทำอะไรที่ป่านี่ อู้หล่อมากเลยพี่น้อง ยังไม่ได้ล้างนี่ นี่คือท่ามาตรฐานครับ สวยงาม โอ้โอ้โอ้ โอ้แรง โอ้ เยี่ยม โอ้หล่อมากพี่น้อง มาจากไหนครับ มาจากไหนครับมาจากไหนครับล้างหน่อยรถอ่ะล้างหน่อย <laughs> นี่ก็มาทำอะไรพี่ทำอะไร บอกไป โอ้สวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ โอ้ดูตูดนี่ตูดลายครับวันนั้นตกหลุม ตูดลายเลยพี่น้องไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มีการรำโชว์อีก จานอาร์ตนี่ ไม่ได้เจอกันนานพี่น้องแม่รุ่น11นี้ รอเราอาการเลยครับ พี่อาร์ตว่ามาตักทรายที่เหลือ น่าจะเอาไปเก็บนะ เอ้าทำไมไม่เอารถพ่วงมาใส่เลย เยอะอยู่นะ ก็ปะทะกับเจ้าเด็กก้าครับ เอา จานเล็ก นี่ครับทราย อ้าวทรายเพิ่งเทนี่ โอ้หล่อมากครับ เจ้าโคเบโค นี่ครับ เอาทรายเลี้ยวหินนะอาจารย์ ผ่านมาเจอพอดีครับพอดีผมมาทำงาน โอ้แรงมาก เดินขึ้นเลยครับ แหม รอเลยพี่น้อง รุ่น11ครับนี่ เอาถอยมาจานเล็ก อันนี้ก็เด็กกล้านะ ยางไม่แตกป่ะ <laughs> ไอ้นี่เขาเรียกกี่ชานี่ สี่ชาบ่ <laughs> นี่ครับจานเล็ก เอ๊หล่อมากเลยพี่น้อง นี่ครับ คันนี้ก็จะเป็นเด็กกล้า นี่ครับ เกตขจรคอนสตรัค แอร์เย็นไหม เย็นไหม ไม่เย็น เย้ ดูหน้าเสียเล็กหน่อย
โอ้ไม่ต้องดู
โอ้หล่อแอร์ก็เย็น
เขิน
เขาเอาไปไหนเล็กเอาไปไหน
เอาไปไอ้นี่รองทำคอนเทนต์
อ๋อไปรอง ที่ไหนนี่
บ้านนาเรือ
อ๋อ
คอยข้างวัด
โอ้มาสต็อกไกลแท้
โอ้แต่ก่อนวิ่งไกลกว่านี้
บ่
วิ่งไปบ้านนาสวนหนึ่ง
โอ้ เยี่ยมไปลุย เต็มกล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับอาจารย์อ๊าต เนี่ย อาจารย์อ๊าตสายหลอนนี่หลอนจริงบ่ แต่ว่า เจ้า140 LC นี่ทำไมมันสวยแท้ นี่ครับ ยังไม่ได้ล้างครับ ออกมาจากหน้างานก็มาเลย อาจารย์อ๊าตบอก โชว์ครับโชว์ รำไม่โชว์หน่อยอาจารย์ เอา โอ้มันนิ่มมากเลยครับนี่โอ้โห แทงทำไมน่ากลัวแท้ สามชาสามชา บีบสามชาสิบีบสามชายังไง <laughs> โอ้จานอาร์ต ไหนลงมาดูหน้าหน่อย ดับเครื่องไหม อ้าวใครขับเทรลเลอร์มาพี่อาร์ต ขับมาเองเหรอ
ย้ายมาจาก
ฮะ
โอโทเลย
บ่ หล่อเฮ้ยปิดแมสหน่อย ไม่เอาแมสมาปิดไว้เอาเสื้อปิดแมสไว้ <laughs> เออปิดแมสอย่างนั้นแหละก็เรียกปิดแมส
พอแล้ว
<laughs> เอ๊ะ
พอ
กลัวอะไรตัว นี่หล่อนะ
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
หล่อนะ ขับไม่โคตกหลุมตูดลายเลย <laughs> เอา กินข้าวยังพี่
เดี๋ยวจะเอาดินเหนียวไปลาดไว้
เงี้ยดิเนี้ยไม่โปตูด เดี๋ยวไปดูตูดก่อน
โอ้ยอย่าไปส่องอายเขา
โอ้เซียนไม่เซียนเขาดูที่ตูดนะพี่น้อง แต่นี่คนขับบอกไม่ลงนะเจ้าของงานให้ลงงี้บอก ดูอ่ะ โอ้ยเจ็บหนักเลยครับ มันลื่นบ่พี่อาร์ต มันลื่นใช่ไหม ฝนตกเนาะวันนั้นเนาะ ฝนตกเนาะ ดีแล้วพี่รู้ว่ามันจะลงเนาะไม่งั้นเรียบร้อย ตกหลุมเลยไอ้ไงอย่างนี้เลยไหม ไอ้นี้ค้ำทันงี้ป่ะ อาจารย์อาร์ตบอกพอแล้วอายเขาพอแล้ว ฮะ เด็กน้อยตัวดำวิ่งดินอยู่สังขาพี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ